เฮ้ย เฮีย ลิเวอร์พูลทั้งใจครับลิเวอร์พูลแชมป์ปีเนี้ย สวัสดีครับ <coughs> เอามาฝากกดไลค์กดแชร์ stream มาด้วยนะครับ ขอให้ Mane รอบที่สองแล้วเมื่อคืนที่อัดคลิปไปอ่ะ Mane แม่งดื้อจัด ปัง <laughs> มียังมีการ์ดให้สู้อยู่ก็ยังสู้แหละ ยังไม่เสียเงินในเกมไงก็ยังสู้อยู่ ไหนวะ Mane กู ตีแม่งอยู่ตัวเดียวเนี่ยตั้งแต่หนึ่งยันเจ็ดยันแปดเนี่ย เฮ้ยสวัสดีครับมาไวดิพี่ช่วงนี้มันมีบอลไงเสาร์อาทิตย์ส่วนมากเสาร์อาทิตย์ผมไม่ค่อยได้ได้ stream หรอกแต่ว่า ต้องมาหน่อย <laughs> เดี๋ยวช่วงสิ้นเดือนไม่อยู่ไปแข่งเดี๋ยวแม่งชั่วโมงไม่ครบ ฮาคิมี่อ่ะครับ ฮาคิมี่ปีธรรมดามันก็อยู่แล้วนะเอาจริงอ่ะ หากล้องหลังคู่ฟันได้ สองพัน เอ็ม หรอเอาเป็นโบเต็ง แอล เอช ก็ได้นะบวกห้าเท่าไหร่วะโบเต็ง แอล เอช ยูเซเขาบอกเก่งคือตำใช่ครับตำนานขอเน้นว่าตำนานนะเพราะว่าปีอื่นผมว่าเฉยๆมากเลยอะไม่ว่าจะเป็นฮอตหรือ แอล เอช อะคือสู้ไอคอนลำบากอะต่อให้พลังเท่ากันอะผมว่าไอคอนมันดูแบบ มันดูโกงว่ะ
ตรงนี้และโดนแอนเดอร์ยิงจากไกลๆด้วยฮะแล้วดูรีคิวฮะ
ติดละ เออมามา
ทีวัน
<laughs> ดีใจทำไม
ออฟอยู่แต่
หกหมื่นล้านครับ
นี้
แพงมาก
เลือดเอลไปครับ
<laughs> ขึ้นบวกเจ็ดแสนห้าหมื่นล้าน
เข้าไป
เน้นๆ
อยู่
นี่ต้องรอรอจังหวะซะหน่อย
นี้ได้ฮิคาริโดนเฟรมตัวไถตายไปแล้วครับ ใช่ครับ แล้วแต่ว่าใช้เวลาก่อนครับหาแล้วก็ปิด
โอ้ เกือบละเกือบละ
ด้วยออกยากหรือเปล่าก็ไม่อยากจะเสี่ยงมากมายครับเพราะว่าโอกาสที่อยู่ด้านหน้ามาสูงนะ
บวกหกมาละ แต่บวกเจ็ดเดี๋ยวครั้งหน้าบวกเจ็ดมาละ อดทนไว้
เราก็รอลุ้นโดนครับเปิดสแมัชจะออกมาเอง
การมีเยอะ อย่าร้อน
ก็ไม่ออกฮะตรงนี้สำหรับ ดี เอ คนเดียว และดูระเบิดของเฟิงหยาง
ปัง นี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์ ง่ะ เสือกติดดี <laughs> อย่าเชื่อผมนะ เดี๋ยวชนครึ่งที แบบยังไม่ทันสุดเนี่ยปุ๊บกดเลย ปึ๊ดปุ๊บปุ๊บยังไม่ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
Nope.
ตั้งแต่แชมป์เกมที่หนึ่งแชมป์เกมที่แปดแล้วเราก็เตะมาแต่ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าน้องๆก็แบบทำได้ดีขึ้น
รั่วเลย
แล้วก็ก็เปิดมาทีไรก็จะเป็น
ไม่มีสับ
ช่างมันเถอะ
โคนัตตี้ตลอด
หน้าโคนัตตี้ใช่ครับผม
เราบวกแปดกันนี่แหละ
แล้วก็ไอ ตลกอังกฤษก็คือชื่อบี
ไปลูก มาหน่อย จากบวกแปด ดีใจทำเหี้ย ตื่นเลย บอกเลยว่าตื่นเลย อ่ะเน่แค่ สีทองอ่ะมันยากอะไรวะดีใจด้วยพี่ยังยัง พี่ไม่จบแค่นี้แน่นอน คำไหนคำนั้น คำไหนคำนั้นครับ เราจะบวกแปดไปก่อนจนกว่าจะท้อจริงๆเดี๋ยวจะบอกท้อว่าแบบว่าผมขอบวกเจ็ดผมพอแล้วแต่ตอนนี้ไม่ใช่อะ ตอนนี้ยังไปต่ออยู่เปอร์เซ็นต์บวกแปด เจ็ดเปอร์เซ็นต์พี่ไอ้บวกเจ็ดเนี่ยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาอีกตัวกันแตกเหรอ เอออยากลองเหมือนกันนะ ดีป่ะวะ ผมบวกมาสองรอบผมไม่เคยเลยเดี๋ยวผมไปซื้อบวกหนึ่งมาอีกตัวแล้วตีขึ้นไปสักบวกห้าบวกหกวะ เอาอ่ะเอาดีวะเผื่อความหนุกๆลองดูวะ อ่ะลองดูมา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 เดี๋ยวซื้อมาอีกตัวกัน บวกสักห้าบวกสักหกแล้วเอาไปงัด ลองดูลองดูโอ้โหไม่มีคนขายอีก ระยำหมาคือเอามากันอ๋อเอาบวกเจ็ดอีกตัวมากันไม่ไหวหรอกครับตีอีกตีเจ็ดอีกตัวมาไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยตีมานี่ผมนั่งตีมาสองชั่วโมงเพิ่งจะได้ตัวเดียวเอาบวกเจ็ดอีกตัวหนึ่งมากันไม่ไหวหรอกครับไม่ไม่ไม่ไหวหรอกถ้างั้นอะแต่ถ้าเอาบวกห้าบวกหกอะไหวอยู่แล้วบวกเจ็ดมาไม่ไหวหรอกตีอีกสองชั่วโมงมันจะติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง ไอ้เหี้ยตัวละแสนล้านอะใครไปซื้อพลังแค่ร้อยเดียว ไม่ <laughs> ต้องการหรอกงั้นอะนึกว่า นี่ไม่มีผลหรอกจริงเราตีขึ้นบวกห้าบวกหกบวกเจ็ดมาเราก็ไม่ได้กันไง แค่นี้ก็ได้แล้วปะ มันมีโบนัสอยู่โอ้ สี่แสนล้าน <sighs> เอาอีกแล้วสินะ สถานการณ์แบบนี้ รอบที่สาม จดไว้เลย จดไว้ทำไม ตีไว้ใช้ถ้าตีบวกแปดก็เอาไว้ใช้แหละไม่ไม่ขายหรอกไม่ไม่ได้อยากขายอยู่แล้ว รอบที่สาม ของเขา สามแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่แสนล้านปะตีไปง่ายเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่มีค่าตอนนี้กี่โมง เราจะไม่ตีเวลาแบบเป๊ะๆแล้วตอนนั้นตีห้าทุ่มเป๊ะไอ้เหี้ยแตกต้องใส่วัตถุดิบให้สีเหลืองหายด้วยเหรอไม่ตอนแรกพี่ก็กะจะตีให้เป็นร้อยหนึ่งทุกตัวแหละ แต่พี่แบบว่าให้มันมีติ่งๆไว้บ้าง ใช้พลังสีเหลืองช่วยซะหน่อย <laughs> เอานะ เดี๋ยวติดไม่ติดก็ไว้รอบหน้าแล้วกัน ค่อยเปลี่ยนวิธีดู ตอนนี้ก็มาขนาดนี้แล้วไปก่อนแล้วกัน สี่แสนล้านเนี่ย ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น รอบที่สามนั่งหวดมาสองชั่วโมงเพิ่งจะได้บวกเจ็ดตัวหนึ่งเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างกูกูเหนื่อยมากเลย <laughs> เหนื่อยเปิดการ์ดเหนื่อยตีขึ้นบวกห้าบวกหกบวกเจ็ดเหนื่อย <laughs> คือการ์ดแม่งมีเยอะแหละแต่ว่ามันเหนื่อยอะ เดี๋ยวว่าว่าจะรับจ้างละใครว่างนั่งกดให้กูหน่อยทั้งวัน <laughs> การ์ดอะมีให้หวดทั้งวันแหละมาพร้อมละ เดี๋ยวคลิกก่อนค้างก่อน ชาร์จพลังก่อน ถ้ามือลั่นก็คือไปเลยนะ <laughs> ขอพลังหน่อยได้พลังช่องแชท กดขำมาได้รัวๆ <laughs> ชอบชอบชอบเสียงขำ นับถอยหลังแปดถึงศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
And his name is John C. Nope.
อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่อ่ะลองเดามาเหลือเท่าไหร่ แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะ เหลือเท่าไหร่มา แม่ขึ้นเลยวะคนดูมันจะแม่นนักแค่ไหนวะ หนึ่งโอ้โหแม่งรอดซะหนึ่งกันหมด แปดไม่มีเลยเลขแปดมันคีย์บอร์ดพวกเองพังกันได้ไงวะฮะ อะไรวะ <laughs> ไอ้คีย์บอร์ดพังกันแล้วเลขแปดหายเหรอ <laughs> แป๊บนึงเอนเก้าอี้รอก่อน ปัง เดี๋ยวต้องเตรียมซุดละเดี๋ยวกูซุดละ เฮ้ย เหี้ย ความพยายามครั้งที่สาม ขอรูปรูปหน้าหน่อยขอรูปหน่อยลิเวอร์พูลทั้งใจครับลิเวอร์พูลแชมป์ปีเนี้ย ไอ้เชี่ย เฮียตัวนี้ภูมิใจจริงความพยายามของตัวเองเลยแบบตั้งแต่หนึ่งยันแปดหนึ่งยันแปดเรื่อยๆสามรอบโอ้โห เฮ้ยปิดจอว่ะ ใครจะใครไม่เชื่อต้องเชื่อละไอ้เหี้ยผมเตี้ยตีติดได้ไงวะกู เฮ้ย ริเวอร์ ริเวอร์รอบต่อไปเจอเบาๆหน่อยเจอดูเบาๆหน่อย โอ้โหใครแช่งริเวอร์วะเนี่ยอย่าแช่งริเวอร์ดิโอ้ ใช้เวลากี่วันสามวันได้อะ เชี่ย บวกเก้าเฉยอะไรอะไรอะไร หมดไปเยอะไหมมันใช้การ์ดในตัวดิครับมันไม่ได้หมดเป็น M อ่ะเยอะแหละถ้าเอาการ์ดไปขายก็เป็นหมื่นหมื่น M แหละแต่ว่า แต่ว่าผมไม่รู้ไงผมใช้การ์ดที่ที่มีอยู่ในตัว ถ้าริเวอร์แชมป์หรอผมว่าขึ้นไปอีกเยอะอยู่ครับแต่แต่ก็ไม่ง่ายหรอกแชมป์อ่ะ คือผมเอนเก้าอี้รอแล้วที่ผมบอกอ่ะเตรียมซุดเลยคือถ้าตีแตกคือผม <laughs> เตรียมซุดแล้วไอ้เหี้ย สองเท้าใช่ครับปีนี้สองเท้าไงผมเลยลองหวดดู ตกรอบเฉยอะไรวะลิเวอร์พูลนะเว้ย ดูโลโก้เนี่ยแชมป์สโมสรโลกเนี่ย เชียร์สุดเชียร์สุดใจแล้ว